คุณปุ๊กลุกเนี่ยฝนทิพย์เนี่ยต้องสูญเสียคุณแม่ไปนะครับหลังจากที่รักษาตัวนานกว่า 3 เดือน โดยทางด้านของคุณปุ๊กลุกฝนทิพย์ครับได้มีการโพสต์นะครับประกาศข่าวเศร้าผ่านทาง IG ส่วนตัวนะครับหลังจากที่ต้องสูญเสียคุณแม่นะครับจากอุบัติเหตุล้มหัวฟาดพื้นนะครับและต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยนานถึง 3 เดือน โดยทางด้านของคุณปุ๊กลุกเนี่ยได้มีการโพสต์ครับระบุข้อความว่า คุณแม่เนี่ยจากพวกเราไปอย่างสงบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาขอใช้พื้นที่นี้แจ้งกับทุกๆคนที่รู้จักกับคุณแม่นะคะ พิธีกรรมเนี่ยวันจัดงานรายละเอียดต่างๆเนี่ยจะแจ้งให้ทราบอีกที ครอบครัวของเราขอกราบขอบพระคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจและอธิษฐานเผื่อตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะขอบคุณทุกหัวใจจริงๆนอกจากนี้หลังจากที่ข้อความดังกล่าวครับได้มีการเผยแพร่ออกไปเหล่าคนบันเทิงมากมายครับก็ได้มีการมาให้กำลังใจคุณปุ๊กลุกอย่างล้นหลามครับไม่ว่าจะเป็นคุณอมรคพานคุณหยาดทิพย์นะครับดีเจมะตูมนิวเคลียร์หรรษานะครับคุณเมย์เฟื่องอารมณ์นะครับคุณวูดดี้คุณวุ้นเส้นนะครับคุณเมย์พิชนาธคุณตองภัครมัยคุณเป้ยปานวาดนะครับคุณแพนเค้กนะครับ ครูเงาะด้วยนะครับคุณเจี๊ยบโสภินภาเองนะครับก็มาให้กำลังใจนะครับของคุณปุ๊กลุกก็ ทางทีมข่าว WeR News ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณปุ๊กลุกฝนทิพย์นะครับที่ต้องสูญเสียคุณแม่ไปด้วยนะครับ